ค่ะวันนี้เราจะมาทำส้มตำ ส่วนประกอบ 1 มะละกอ 2 แครอท3กุ้งแห้ง4พริก
มะละกอ สองกุ้ง
มะเขือเทศและมะนาวนะคะ
น้ำปลาด้วย
ค่ะเราจะมาเริ่มทำด้วยการใส่พริกนะคะแล้วแต่ชอบเลยค่ะ
แล้วก็เขาขอใส่ กี่เม็ด เปลี่ยนแนวนะ
เม็ด
ไม่สองเม็ดก็พอ
สอง
ก็
โอ๊ย
แล้วแต่เลย ใส่อะไร
ไม่ต้องหยิบก็ได้หยิบก็ได้
ใส่อะไรคะหยิบเลย
ใส่มะเขือเทศมาเลยนะคะ
ไม่ต้อง กี่อันคะ
2ค่ะ
สอง หยุดกัน
หยุดก่อนใส่เครื่องปรุงนะคะ1ช้อนนะคะ มะนาว ก็ใส่มะนาวต่อเลยนะคะ1ลูก กินได้ไหมเนี่ย กินได้เลย
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บด
เอาแจก ต่อไปด้วียน้ำตาลปี๊บนะคะ
วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้
อุ้ยมีด้วยเหรอ
มันเป็นวิธี
เนี่ย
พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอ
ไม่ใช่ค่ะ
ลูกพอหมกปก
เอาไปเลย
สับสับชอกชอก ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอ
อะไรอยู่ค่ะ
มะนาวน้ำปลาน้ำตาลทราย
เนี่ยมาทำไมอ่ะ
น้ำตาลปี๊บถ้ามี
หรือเปล่าวะ จากนั้นก็ใส่มะละกอ พอเดี๋ยวเยอะไหม เอาไปเท่านั้นแหละ แล้วก็ตาม ใส่ แก เขารักแก เชี่ย
ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ
อุ้ยหวาน
ลงไป
พูดทำไมตบฟันร่วงเลย
อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับ
อยากคราวนี้จะเอา จานไปไหนไป